วันนี้มันก็เตือนให้ปิดไลฟ์ อะไรงง ดูสัญญาณแล้วอ้าว ฝากไว้ด้วยนะคะ EP 3กาลครั้งหนึ่งนะ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาที่บ้านฟ้าสอนรักในชนกเพชรวิเชียรได้เลยนะคะ ตอนนี้แอดมินเรามีหน้าที่จ้องจอแล้วค่ะ จ้องคอยตอบทุกคนแล้วนะคะ ใครโทรมาเนี่ย แล้วรับได้ไหมเวลาเขาโทรมารับไม่ได้
เออแล้วดูเลย
ไม่รู้
จะได้รู้ด้วยว่า
ดูไม่ได้ไง กดดูตรงไหน เดี๋ยวหน้าจอหาย ขอบคุณค่ะ สู้ชีวิตมากค่ะ เดี๋ยวคนโทรเข้า เดี๋ยวเน็ตหลุด เดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยวอันนี้ สู้ชีวิตมากๆค่ะ ทุกคนกับการที่ นั่งไลฟ์วันนี้นะคะ มันอะไรอะไรก็ไม่เอื้ออำนวยนะคะ ทุกคนค่ะ อยากหัวเจ้าของเลยวันนี้ ค่ะ นะคะอยากหัวเจ้าของนะคะ ทุกคนค่ะ มาซักผ้านอกสถานที่ก็ทุลักทุเลนะคะ มาเป็นผู้ประสบภัยไม่พอนะคะ ไลฟ์อยู่เน็ตหลุดอีกแล้วก็พูดผู้เดียวพูดตั้งนาน งง สมควรที่จะอยู่บ้านนะคะทุกคนไม่ควรที่จะไลฟ์นอกสถานที่เลยนะคะ อยู่บ้านดีกว่านะคะ แก้มาแม่ฝากหน่อย แม่ฝากหน่อยแต่หันไปทางนู้นหันรถแล้วโดนอีกนะ เจอรถไม่ได้นะ ไม่มีรถวิ่งนะ
ไม่เห็น
แม่ไม่ปิดไม้นะจ๊ะ
ให้ไม่ดูแม่ได้ไหม ฮะ
ฮะ
หนูหันหาแม่นะ
อะไรนะ แม่เห็นทุกคน
ห้องพักเปิดยังคะทันไฟ24ไหมคะ
ฝากมาให้แม่
แม่ห้องพักเปิดวันไหน ให้ไม่ดูแม่ได้ไหม ฮะ
ฮะ
หนูหันหาแม่นะ
อะไรนะ แม่เห็นทุกคน
ห้องพักเปิดยังคะทันไฟ24นะคะ แม่ห้องพักเปิดวันไหน